หมอนี่มากับเขาลุงบุ้ม
ถ่ายคลิปก่อน สบายดีพี่น้อง ท่วงกันมาสุดทางพี่น้องถ้ามันขี่รถจักรนะสำเขาสีแนมเบิง
ไปน้ำหรอ ว่าจริงๆอยู่บ่
เออ <laughs> หากะหอทางแหวนาซาน
ไป
สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีสุขสุขคน
<laughs>
อันนี้จะ
พี่น้องเอ้ย
หาหมอใช่เลยเนาะ
มากับเคยหลาเคยกลางพี่น้อง
เออนี่
ฮะ
ของงานเกลือ
มาลังนี่นะเคยมาอยู่
อ้าวเคยมายังบ้านนี้
เราเป็นหมอนี่เป็นหมอหมอแววก็
<laughs> บ่
เด็กเขามากินปลา
เออแถวนี้มันมี เออแถวนี้มันมีอันนะอยู่
เขามากับลุงบุ้มเด้ลุงบุ้มเรา
มีคลินิก
ยัก
เออ
เออแถวนี้มันมีคลินิก
เราเป็น เรารู้จักเราก็เลยมาแต่ก็แวะกินปลา
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เนาะ
ตอนนี้กำลังสีขาวแก่งกอกแล้วพี่น้อง พาเขยหลาไปหาหมอก่อนหมอเสีย
บ่เห็นหมอบ่
โอ้ยหมอ
โอ้
เที่ยวหาแต่หมอพี่น้องเอ้ย
หมอไปรี่อยู่ซ้ายหมอนี่
ไปหาหมอก่อนพี่น้อง
สิให้จุเพิ่นสิให้เพิ่นชวนนั้นเคยไปปลูกเฮือนอยู่แค่หมอแหละ
อ่า
สองคน นี่
สร้างหมออยู่เป็นไงได้มาหา
นี่ว่าครัวนะ
ขัวแก่งกอก
แล้วครัว
เข้าไปนี่ก็ตลาดแล้วก็ฮอดนี่
อันนี้ก็ดี
ฮอดแล้วบอกเรา
บ่ได้ฮอด10 โมงครับเนาะ
9 โมงไป
9 โมง 15ตอนนี้
โอ้นี่โอ้ยไว้เกลือ
โอ้
ทางดี
ข้าว
ยระเบา
เนาะ
คะแนนนะ
ระเบาแล้วก็เหยียบร้อยอยู่
ทางก็ดีแน่ เหยียบรอยพอ ยังบ่ได้ถ่ายคลิปอิหยังเลยยังบ่ได้ถ่ายคลิปหยัง
แก่งกอก เมืองจำพร
บ้านเกียงกอกบ่นี่
ออกแล้วเนี่ย
บ้านแก่งกอกเมืองจำพร
บ้านเกียงกอกมันมีบ้านเกียงกอกเหนือกับเกียงกอกใต้เนาะ
ไม่เป็นไร
เกียงกอกกลางมันบ้านใหญ่
มันใหญ่เลยนี่นะ
เออ
บ่ธรรมดาเลย แต่ปักช่องนะครับใหญ่อยู่หักหลายบ้าน
มันเป็นบ้านสารคำบ้าน
อ่า
อันนั้นมันเป็นบ้านไผบ้านมันเนาะ
นั่นบ้านนี้เนาะ
เป็นบ้านไผบ้านมันไหน อันนี้นะแค่กอกนี่แต่ว่ามันจักร้อยเจ้าอะ
โหนเชียง
ใครเราเอ่ยมาหา
เชียงว่าเจ้าเจ้าอยู่เสร็จนี้ลงห้องหมอนี่ แม่นบ่
ทางได้บ้านอันนั้นนะบ้านพัวเซา หนักอันนี้พัวเก่านะ
แจกละเด้อ
บ้านบักยังเกาะ
ห้ามบ่ฮู้
บักยังติดกันหันนะ
เอออย่าว่าพื้นชาวบ้านเด้อ
โอเค ลืมไปแล้วลืมมาสักแป๊บ
<laughs>
สบายเต็มปาก
บ่ได้ว่าพื้นชาวบ้านดอกพี่น้องว่าพื้นพี่น้องตัวเอง พุ้ยถือบ่จักเนาะอยู่พี่หักบ่มีเงินซื้อเมื่อดอก
บ่มีเรามีเงินติดตัวอยู่70,000
<laughs> บ่มีเงินซื้อเมื่อดอกคันมันพุ้ยถือกะ
เงินติดตัวอยู่70,000 กีบพี่น้องเอ้ย
ห่วยจมโตคือพากันแล่นลัดหน้ารถแท้ลูก
จักจังหวะโอ้ยเอาลูกน้ำลานนี่
เห็นว่ากะ
ขับรถแต่ก็แฮงกะกะเก้อกะเก้อมันอยู่นี่
ป๊าด จนบ่มีหม่องจอดละบ่าวเอ้ย
จอดอยู่ไสบาด
มาหาหม่องจอดพู้นแหล้วพู้น ไปเรื่อยๆ
รถไฟโอ่งเนาะ
ไปเรื่อยๆ คือรถไขโอ่ง คันในนี้ก็ตันหน้าฮ้านเขาเจ้า ฮ้านขายเฝอนี่ ฮ้านเฝอฮ้านนี่แซ่บอยู่ได๋ เคยกิน เออ ตรงข้ามนี่
โอ้
ป๊าดโธ่ พี่น้องเอ้ย แม่นเบิด
โอ้ ยาวแท้
ทางในก็เต็ม ทางนอกก็เพียบ
ตันฮ้านเขาเบิดเลยนี่
ตันฮ้านเขาเจ้าได้นี่ละบ่าว
เอ้า ลงซะก่อนเจ้า ข้อยสิเอารถไปจอดทางหน้า
ไป จอดทางพุ้นแหละ
ไปนำกันแล้วเนาะ
ไปผู้เดียวไปยังขาดย่างลง <laughs> พี่น้องเอ้ย
จอดทางนี้ก็น่าสิได้อยู่ นั่นกัน
เนาะ
เอาก็กลับหัวมา
เออ เออ เขาเจ้าบ่ได้อยู่นี่ เออ เออ เสียบนี่โลด บ่ต้องกลับหัวดอก ไปนี่โลดนะ
เขาเจ้าอันนั้นจังมาย้ายให้เขา
บ่ เขาเจ้าอันบ่ได้อยู่ดอก ถอยหลังอีกบ่ คนแบบอลังการงานสร้าง บ้านแก้งกอก ไป พาไปลงรายชื่อ
ไปลงตรงนี้
เพื่อสิได้ โทรศัพท์อยู่ในรถ
ลุง ในอัน ในหม่องโป่งไว้นะลุง
คนป๊าดพี่น้อง ระดับบ่ายละบ่าว บ่าย 2 เนาะ
อย่ามันกว่าหัน
อย่ามันกลัววะ คนหลาย บ่ละ คันลาวได้อันนั้นแล้วก็มันใช้เวลาบ่ได้ดนใด
ปึ๊บเลยเนาะ
เออ เพราะว่าลาวมีแต่หน้าที่เดียวเด้ จัดยาก็ลาวมีแต่ใบสั่งออกมา
เขาเจ้าหลายแผนกเนาะ หลายคน
จนบ่มีฮอดหม่องนั่ง คนหลาย จนบ่มีฮอดหม่องนั่งเนาะ ห้องกวดพยาธิเอกชน ท่านหมอ เอกชน นี่ ນັ່ງຟັງຊື່ ນັ່ງຟັງຊື່ເພິ່ນຮ້ອງ ຕຽມເນາະ ຫາກຍັງຊິຍັງເຫິງຢູ່ດອກລະບ່າວນີ້ <laughs> ເກືອບຄົນສຸດທ້າຍພຸ້ນແຫຼະ.
ລາຍງານຊື່ນະ ເກືອບຄົນສຸດທ້າຍ. ຄັນບໍ່ມີຜູ້ໃດມາລາຍງານອີກ.
ເກືອບຄົນສຸດທ້າຍ.
ຄົນຫຼາຍ.
ເຄີຍກາງນະ ໄປກິນເຂົ້າຮຽບຮ້ອຍ ພີ່ນ້ອງ ຫິວເຂົ້າ. ຕະຫຼາດ ໄປເລາະຕະຫຼາດກັນເດີ. ໄປເລາະຕະຫຼາດ ໄປເລາະເບິ່ງຕະຫຼາດກ່ອນພີ່ນ້ອງ ມີຫຍັງເນາະ. ຕະຫຼາດແກ້ງກອກ <coughs> ຕະຫຼາດແກ້ງກອກເມືອງຈຳພອນ. ຂາຍຕິບເຂົ້າ. ເອົາອອກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ເງາະໂລໜຶ່ງ ໂລ 40 ພັນ ກໍປະມານ 60 ບາດນີ້ແຫຼະເນາະ 40 ພັນ ໂລ 60 ບາດ. <coughs> ໃນຕະຫຼາດເຂົາເຈົ້າເປີດເພງ ພີ່ນ້ອງເລີຍບໍ່ໄດ້ຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງເນາະ.
ໄດ້ເຂົ້າແລ້ວບໍ່ເນາະ? ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເຂົ້າຢູ່. ແຮ່ງກະຫຼາຍກວ່າເກົ່າບໍ?
ມາເລື້ອຍ
ໆ ແຮ່ງກະຫຼາຍກວ່າເກົ່າ. <laughs> ເຂົ້າໄປແປັບດຽວອອກມາແຮ່ງກະຫຼາຍກວ່າເກົ່າ. ບໍ່ຮອດຄິວງ່າຍດອກ. ຄົນຫຼາຍຄັກ.